ตรงนี้กระดาษสีของพี่โตตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยดูวางสวยงามหลายๆสี แล้วแต่น้องๆนะครับสีนี่ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้แล้วก็มีกระดาษสีแบบที่เป็นแผ่นแข็งๆแบบนี้หน่อยนะครับหน้าเดียวพี่โตใช้เป็นสีดำมันจะทำให้เห็นไหม สีสันต่างๆที่เราวางลงไปมันดูเด่นขึ้นมาพอเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เนี่ย นะครับพี่โตจะเอามาม้วน ม้วนแล้วทากาวแปะลงไปบนนี้ พอแปะไปบนนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆพี่โตจะแปะตรงขอบบนตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะให้เหลือเป็นแถบ ตกแต่งอีกนิดนึงเอาละเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันกลายเป็นอย่างนี้ครับ ม้วน แล้วก็เป็นโคม ทากาวแปะเข้าด้วยกัน งั้นเราจะแปะชุดของปล่องกระดาษสีตรงนี้เนี่ยให้ไป จนสุดและเหลือพื้นที่นิดหนึ่งแถบไว้ประมาณสักครึ่งนิ้วเพื่อเอาไว้เป็นที่ให้ทากาวนะครับผม กะให้มันพอๆเท่าๆกันเนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่โตจะมาลองเรียงให้ดูแล้วกันนะครับมีอันที่กาวแห้งไว้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับกลัวว่าเดี๋ยวแปะลงไปตรงนี้แล้วต้องใช้เวลานานนะฮะกว่าจะรอให้กาวแห้งใช่ไหมครับพี่โตก็เลย ทำแบบนี้มา ทากาวข้างในเรียบร้อย นี่ครับ ใช้เทปกาวสองหน้ามาช่วย เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวพี่โตจะแปะเป็นแถบเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นแถบตกแต่งเนี่ย แปะไว้ด้านบนตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มา ชิดล่างไว้ ไล่เรียงกันไปแบบนี้นะครับ ได้1ชุดสีแล้วนะครับผมวนกลับมาเมื่อสักครู่อันที่เราทำไว้กาวแห้งแล้ว นะครับ มันเป็นลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปตัดเอาแถบ กระดาษสีอีกสักแถบหนึ่งที่มีความยาวเท่ากันตรงนี้มาทากาวแปะ ทากาว แล้วก็ เราจะมาม้วนจริงๆถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้มัน ยึดกันแน่นๆอาจจะใช้ทั้งกาวช่วย หรือใช้ทั้ง เทปกาวสองหน้าช่วยก็ได้นะครับพอได้เป็นโครงปุ๊บเราไปวางเจ้าโคมไฟของเราตรงนี้นะครับวางลงไปบนกระดาษลังแล้วก็วาดรูป วาดรูปวงกลมตรงนี้นะครับด้านหลัง เพื่อที่จะเอามา ติด เป็นฐานด้านล่าง เพื่อที่เดี๋ยวด้านในเราจะใส่เป็นแหล่งให้กำเนิดแสงของเรานะครับใส่เข้าไป อันนี้เนี่ยพี่โตเจาะรูเผื่อไว้เพราะอะไรเดี๋ยวเราอาจจะทำพู่ นะครับที่ทำจากไหมพรมก็ได้หรือเป็นเศษกระดาษอะไรยังไงก็ได้นะครับผมให้มันห้อยๆลงมาเวลาติดอย่างเงี้ยติดเป็นโคมไฟใช่ไหมครับมันก็จะมีพู่ห้อยๆลงมา นำไหมพรมมาแล้วก็จับทบครับ หลายๆทบได้เลยนะครับแล้วแต่น้องๆอยากจะได้ตัวพู่เนี่ยพองแค่ไหน จับมารวมกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทำการมัด อันนี้บอกน้องๆก่อนนะครับว่าระมัดระวังในการใช้กรรไกรหรือว่าใช้คัตเตอร์ใช้ของมีคมแบบนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันเท่าๆกันจริงๆตัดไปทีเดียวเลยก็ได้แต่ว่าของพี่โตก็ให้มันเป็นริ้วๆอย่างนี้ก็ตัด ซอยออก แล้วเราก็ร้อยเข้าด้านใน ก็มัดปมด้านในนะครับ ล็อกไว้ โอเค แล้วเราก็มาประกอบรวมกันเลยตรงนี้นะครับทากาวแปะด้านในตรงนี้ แล้วก็เจาะรู ด้านบนตรงนี้2ด้านนะครับตัวเอาไหมพรมมามัดเป็นปมตรงนี้นะครับเป็นห่วงเอาไว้คล้อง อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยปลายไว้เอามาผูก2ด้าน เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นเราก็เอาเทียนปลอมที่ให้น้องๆดูกันนะเอามาใส่รวมๆกันไว้ก็ได้เพื่อให้แสงใช่ไหมครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปแขวนตามจุดต่างๆนี่สวยงามทีเดียวใช่ไหมครับจริงๆนี่เป็นแค่ตัวอย่างของการออกแบบตกแต่งให้น้องๆดูนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆมีไอเดียดีๆนะครับ อย่าลืมส่งมากันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูดีกว่าว่าใครส่งชิ้นงานอะไรมาโชว์กันบ้างสอนศิลป์ Inbox ครับ